เฮ้ยโยสวัสดีครับผม วันนี้ผมกับแอสซันสุดหล่อเช่นเคยนะครับผมเอาละวันนี้ผมกับเกม Tiger Cry Freestyle นะ หรือที่เรียกว่า Fortune Tiger นั่นเองนะ แม่งเหมือนวัวเลยนะครับ เอาละวันนี้เนี่ยมาลงให้เพื่อนดูแล้วนะตามคำขอนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยผัดวันมานานแล้วนะ เอาละผมมีงบอยู่ที่ 500 บาทนะครับวันนี้ ก็มาเล่นกันเลยดีกว่านะ อันนี้ผมเป็นเกมทุยเอาใหม่ อันนี้เนี่ยผมเล่นครั้งแรกนะ มาดูกันซิว่ามันจะเหมือนวัวหรือเปล่านะ พอทรงแม่งฟอร์จูนเหมือนกันนะ น่าจะเหมือนกันหรือเปล่า ไปครับผม let's go ก็ผมจะเริ่มที่ 10 ก่อนนะ เพราะผมไม่รู้เรื่องเลยนะว่ามันมีอะไรบ้างนะ โอเค มีวายนะ แล้วก็มีประทัดอ่ะเหมือนวัวเลยเนี่ย แค่เปลี่ยนจากวัวเป็นเสือเฉยๆนะ มีส้มเหมือนกัน มีถุงเงินมีอั่งเปา ก้อนทอง โอเค ทรงเหมือนกันแหละ เอ้ย แต่อันนี้ไม่เหมือนนะ ไอ้เขียวๆนี่คืออะไรวะ ผมก็ยังไม่รู้นะ รอมันเข้าจังหวะสักนิดหนึ่งนะว่ามันจะแตกเยอะแค่ไหน สวยสัตว์ big win 300เชี่ย อุ้ย300 บาท อ๋อ ตัวนี้50 บาท ก้อนทอง200ครับ บวกวายจัดไป เทอร์โบด้วยนะ อุ้ยสวยก้อนทอง400 บาทครับ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ เหมือนวัวเลย เอาจริง รอโดดครับ อยากเห็นตอนมันโดดเหมือนกันนะ ถ้ามันโดดจะเป็นไง มันจะเต้นเหรอ โดดมาไอ้ภาพแม่งสวยนะ ผมว่า โอเคเลยนะ ส้มมา12 บาท วิวายสั่งสวยครับผม big win มาอยู่เท่าไหร่400ป่ะ สวยครับ เหมือนจะให้ง่ายกว่าวัวนะ มาลองดูครับ ลองไป40นะ อยากเห็นมันโดดนะ ไม่ใช่โดด มันโดดแล้วมันเต้นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะผมก็ไม่รู้นะ ต้องรอก่อนครับ แต่ว่าก็เหมือนอารมณ์ feel เหมือนวัวเลยนะ โบะเข้ามา ผมว่าถ้า feel เหมือนวัวขนาดนี้น่าจะมีแตกนอกแบบเต็มแผงด้วยนะ โป๊ะอุ้ยก้อนทองไอ้เหี้ย2แถวอีก ถ้าติดไปแล้ว2ตัวนะ ไป ประทัด สวยก้อนทองมาครับผม big win อย่างบ่อยนะ เอาจริง800 บาทนะผม ไม้40นะ เอาเรื่องจะจัด โบะเข้ามา <coughs> เฮ้ยโดดมา เมื่อคืนผมฝันว่าผมกินน้ำเว้ยกินน้ำไป5 ขวด ผมก็กินว่าผมกินเยอะแล้วนะทำไมตื่นมาผมยังหิวน้ำอยู่ ไป สวยก้อนทองไอสัตว์มาดิมาดิ800ครับผมเน้นๆนะ3 ตัวนะครับ อย่างเห็นมันโดดมันเต้นอะไรสักอย่างมันชูสักอย่างนะเนี่ยไอ้ใบอ่างเปาเนี่ยดูเก็บวายมาอย่างเยอะผมแตกมาครับผมบิ๊กวินรอบนี้800ครับผมเฮ้ยได้อยู่นะทีละ800 800เรื่อยๆเนี่ยผมว่ากำไรมาแน่นอนครับ <coughs> ก็ขออภัยนะถ้าเสียงผมมันแหบไปนิดนึงนะผมเพิ่งตื่นนะครับ ตื่นมาก็จัดเลยแบบว่า เหมือนเกมอะเหมือนคนติดเกมอะ ตื่นมาปุ๊บจัดปั๊บตื่นมาปุ๊บจัดปั๊บ โอ้โห อยากเห็นมันโดดอะไอ้เชี่ยโดดยากจังวะ ผมเห็นเข้าแต่ big win นะแต่ไม่เข้าแบบ mega super mega สักทีนะ ต้องรอดูครับว่ามันเนี่ยจะให้อารมณ์ feel เหมือนเสือหรือเปล่าเอ้ยเหมือนวัวหรือเปล่าเวลาแบบโดดนะ มันน่าจะมีเหมือนกันนะไอ้พวก2 แถวแบบ3 แถวเรียงอะไรเงี้ยเราเข้าแบบแตกนอกคูณ10อะไรเงี้ย แต่ขอ big win มาบ่อยๆก็ได้นะ ผมชอบนะ big win นะมันดูแบบกำไรมันเร็วดีนะฮะ อุ้ยคืออะไร เมื่อกี้วาย3 ตัวไม่ได้อะไรเลยเหรอ ไอตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยกำไรหยกเหรอ ประทัด โอ้เข้าแต่วายแต่ส้มนะอยากได้ก้อนทองมากกว่านะฮะ ทุนจะกลับไปเท่าเดิมแล้วเอ้ยแม่งขาดทุนนี่หว่าโอเคมาโดดช่วงเปา โอ้วิดคู่มีคูณ10ด้วยคืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ what the fuck มาครับผม เฮ้ยผมไม่เข้าใจว่าไอใบนั้นมันคืออะไรวะ 3,200 ครับ อ่างเปานี่คือแบบต้องได้เต็มช่องเหรอมันหรือมันจะคูณ10ใช่ไหม เฮ้ยผมยังงงอยู่นะเดี๋ยวนะคือมันถืออ่างเปาใช่ไหมแล้วพออ่างเปามันเต็มช่องมันคูณ10โอเค มันไม่ได้แตกตามตัวอักษรเหรอ แบบว่าแตกตามแบบประทัดคูณ10ทองคูณ10อย่างเงี้ยอุ้ยมาครับผม ดอกนี้ผมว่ามีเยอะมีเยอะอยู่ 1,000 บาทฮะ บวกกำไรหยกมา2 ตัวนะ เอาละฮะตอนนี้เรามี 4,000 แล้วครับผมจาก500นะไปครับ ลองกดออโต้30 ครั้งแล้วกันมา20นะ ผมอยากให้ มันแตกของเปาอีกอะ คือถ้าไม่ได้แต่งอั่งเปามันจะ ไม่สุ่มหมอหรือว่ายังไงวะ เดี๋ยวผมต้องรอมันเข้านะ ลงมา ขอก้อนทองมานี่ โอ้โหส้มจะเต็มแผงอยู่แล้ว อี สวยครับผม64 บาท ไอ้แม่ย้อย ไอ้เสืออ้วนนะ มันเหมือนแมวมากกว่าเสือนะเอาจริงอ่ะแม่งไอ้เสือโง่มากกว่า ไปฮะ ตอนนี้เรากำไรเล่นนะครับผมกำไรเรามีจริงประมาณ500นะเมื่อกี้มันแตกมาไอ้คูณ10เข้านะ เข้าอ่างเปาเว้ยมันเลยคูณ 3,000 นะฮะ ก็นั่นแหละฮะผมก็ยังงงๆอยู่นะว่า ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ แพทเทิร์นในการให้คูณ10ของมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวคลิปหลังเนี่ยผมก็น่าจะแบบว่าโฟลละ ไปกันต่อ10ครั้งไม้50นะ เก็บไว้เก็บแต่ไว้นะเก็บไปทำไมก็ไม่รู้นะ อ่ะเก็บอีกแล้ว โอ้โหเหลือ 3,000 แล้วเพื่อนๆ อยากแบบโบบะมาแหละ สวยกำไรหยกมา250 บาท ส้ม อุ้ยเมื่อกี้อ่ะอุ้ยมาครับ150 บาทนะผม แต่ว่าแมวผมก็ยังเป็นที่หนึ่งนะในตอนนี้อุ้ยส้มคูณ10เหรอคืออะไร โบะเข้ามาครับผม 1,500 ครับ นี่ไงแต่งนอกของมันมีเหมือนกันนี่หว่าบิ๊กวิน 1,500 ครับผมนี่ไง ส้มเต็มแผงครับ ทำไมต้องเป็นส้มด้วยนะอยากได้อย่างอื่นน่ะ ไป ลองไม้ร้อยดูครับไม้หนักจัดเต็มนะมา วัดใจนะเหมือนยื้อรอบที่แล้วนะไอแมวเข้าพอดีเอ้ยโดดพอดีครับไม้ร้อยครับผมมาแล้ว เนี่ยผมไม่เข้าใจเนี่ยคือปุ๊บอ่ะยังไงต่อ ติดวายมาตัวหนึ่งครับผม อ๋อผมว่ามันน่าจะลิ่ง ลุ้นวายเยอะ ยิ่งไอ้นี่นะ 8,000 นะหมายถึงว่ายิ่งได้วายเยอะเนี่ยมันน่าจะบวกเยอะกว่าเดิมนะคือเป็นอั่งเปาให้แบบเป็นเบสิกคืออั่งเปา แล้วก็ถ้ายิ่งอยากได้เยอะเนี่ยต้องได้วายเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะผมว่าประมาณนี้นะครับ มาดิครับ 8,000 ครับผมรู้เรื่องครับดอกร้อยดอกเดียวครับผม จังหวะนี้ครับผมทุนเอ้ยกำไรเราได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยเชี่ย ไปครับผมขึ้นไป 10,000 เลยฮะมาครับเต็มแผงขนาดนี้ มาดีมาดี ผมว่าเอาเรื่องอยู่นะ ไม่ใช่เล่นนะครับแป๊บเดียวเนี่ยจาก500เนี่ยผมปั้นมาถึง10,000เนี่ย คือมันฟุกได้ช็อตที่มันต้องคูณ10นะฮะมันก็เลยแบบว่าเห็นเงินเยอะกว่านะแบบว่ากระโดดก้าวไปอ่ะ เหมือนคูณเยอะอ่ะคูณเยอะแล้วตัวอักษรเนี่ยมันมีน้อยก็จริงนะ แต่ว่าอัตราการจ่ายของเกมพวกเสือเกมพวกฟอร์ตูนเนี่ยมันทำให้ ไอตัวอักษรแต่ละตัวเนี่ยแพงกว่า พวกแมวพวกอะไรนะคือแมวเนี่ยตัวอักษรเยอะจริงนะแต่ว่า ถ้าไม่ combo ติดกันหรือไม่เต็มแผงหรือไม่คูณเนี่ยมันจะได้น้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกฟอร์จูนเนี่ยเป็นหนูเป็นวัวเป็นอะไรท่าน ถ้าเป็นทองเนี่ยมันจะขึ้นแบบ200ขึ้นเลยนะ100ขึ้นอะไรเงี้ย ขนาดแตกบินมาตอนแรกเนี่ยไม้20เนี่ยยังแตกมา400 300เลยนะ แล้วพอโดดเป็นไม้40ปุ๊บเนี่ยจะเป็น800นะครับ มันก็มีข้อดีอยู่ประมาณนี้นะไอ้พวกเกม Fortune นะครับ เอาละฮะวันนี้แอสซันนี่ก็มาอธิบายให้เพื่อนๆฟังแล้วนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะข้อดีของเกมเสือนะครับ เอาละครับวันนี้แอสซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็นี่นะกำไรเนี่ยผมปั้นให้ดูเลยนะมันขึ้นมาถึง10,000ครับผมเพราะว่าผมเนี่ย ดันไปเข้าไม้100พอดีนะเข้าฟรี scatter เนี่ยไม่ใช่ scatter ไอสัตว์ อะไรนะ คูณ10โอเคไปละทุกคนบ๊ายบายจุ๊บ